မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တႆးၵေႃႉ လႄႈ ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ၼပ်ႉယမ်ၵႃႇရဝ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈသြႃႇမိူင်းလီ ယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉ ၶူး ၵေႃႉတီႈပိၼ်ႇပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႃႇ။ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၶဝ် ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၶႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁၼ်ၼႃႈၶဝ် ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁၼ်ၼႃႈၶႃႈ။ ၶႃႈလႆႈဢၢၼ်ႇၺႃး ၼႂ်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပၢင်လၢႆႇ ၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈဝႃႈပဵၼ်ၶူးၼႃႇ ၶႃႈၼပ်ႉယမ် ၼပ်ႉထိုဝ်ဝႃႈပဵၼ်ၶူး။ ၶႃႈယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉ ၶႃႈတေယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉဢဝ် ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၶူးႁဝ်း ပိၼ်ႇလူင်းမႃးဝႆႉ ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၵႂၢမ်းတႆး ၶႃႈႁဝ်းၵျိူၵ်ႈ လႄႈ ၶႃႈႁဝ်းတေယွၼ်းဢၢၼ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ႁႂ်ႈတႆးၵေႃႉၶဝ် လႆႈထွမ်ႇလႆႈယိၼ်း ၶေႃႈၵႂၢမ်း ဢႃႇၸၢၼ်ႇၶူင်ပဵင်း။ ဢႃႇၸၢၼ်ႇၶူင်ပဵင်း မီးလၢႆတီႈလၢႆၸိုဝ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼႂ်းပိုၼ်း ပေႃးတူၺ်းၼႂ်းပိုၼ်းတႆးတွၼ်ႈၵၢင်ၵေႃႈ တႅမ်ႈဝႃႈ ၵျူးၵေႃႇလႅင်းၼႃႇ ၵျူးၵေႃႇလႅင်း။ ပေႃးတူၺ်းၼႂ်းပိုၼ်း ပိုၼ်းၸေႇလၢၼ်ႉၵေႃႈ ၵျူးၵေႃႇလႅင်း။ လၢႆတီႈၵေႃႈ တႅမ်ႈဢွၵ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ ဢႃႇ ၶူးပၢင်လၢႆႇသမ်ႉ တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၸူးၵိူဝ်ႇလႅင်း။
อำนั้นก็อาจารย์ขงเบ้งนะ ก็ก็ที่เมืองในได้กำนำเขาห้องว่าอาจารย์ขงเบ้ง อาจารย์ขงเบ้งเนี่ยเป็น กนกัดกนแขน ผู้มีตังหู้ ก็เป็นธาตุห้าธาตุเนี่ยมันเป้หมดครับ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ก็เป็นธาตุตั้งห้าได้มันจะเป้ดีๆมันจะเป็น ผู้ยิบซึก นะเป็นผู้ยิบซึก เป็น คู่ซึก ยิบซึกตั้งเซง ซึกขุนหอคำนะขุนหอคำเล่าปี ที่เมืองเขเมืองกุบอกเนาะ อันนี้ก็ข้อความอันข้าวใครอ่านแต่มันนั่งคู่ปังลาย แต้มไว้ เข้มจะ คติย้อนอ่านเนพอมีพี่น้องเขา พึกถ่อมต้อยนะพึกถ่อมต้อยพอเมืองเหม่อๆเนี่ย มันไปหวานครับพอกินกว่ากินกว่าเตหวาน พอเมื่อกินเหม่อๆเนี่ยไปมัก พอมักเอาเตหู้อลาสามัน มันเป็น มันเป็นยาดีครับ ซ้ำไปว่าขมก็ก็กลับเป็นยาดีครับเนาะ <coughs> ขมเป็นยา หวานเป็นลมนั่นน่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา นี่เป็นอียาดีเขาเนี่ยนี่อียาดี ยายาออกอลี ญาณลีปิญญาลียายาลักแหลมค่ะอียาลักแหลม ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งเต็มไว้ว่า ว่นแต้ม เป็นแต้ม ว่นแต้มเป็นแต้ม ว่นสูงเป็นสูง ปลายว่นเท่านี้พอเขาว่นแต้มแต้มก็เตะแต้มแต้ม พอเขาว่นสูงสูง เขาต่อเขาคาก็เตะขึ้นจากเมื่อสูง ใครเจอเสได้ ว่นตา นะตั้งว่นเขา พอเขาพึกว่นลองขึ้นจากเมื่อสูงก็เตะเป็นลองขึ้นจากเมื่อสูง พอเขาว่นลองแต้มแต้ม ก็เตะเป็น ลองแต้มแต้มก้อยนะครับว่าข้อที่หนึ่งนะครับนะ ว่นแต้มเป็นแต้มว่นสูงเป็นสูง เข้าเจอเส ใครเจอสังอ่าใครเจอสังเตเป็นนั่นนะ นะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ก็เปิดซอกขา อ่ำเจอเปิดมอง ก็เปิดแลดเซล อ่ำเจอตื้อตัง ก็เปิดคัดเจอ อ่ำเจอ หมุนกามหลี เคยยังขอบผ้าแน่ เคยเป้งขอบลิ้น อยู่ที่เจอนะครับว่านะเข้มแกะ อ่านทั้งเปลี่ยนกันเนาะ ก็ปูว่าเป็นข้อความมือ ในใจเขา อ่ามันไปมืดหูนะข้าก็เตย้อนอ่านซ้ำๆนะ ก็เปิดซอกหา อ่ำเจอเปิ้มอง ก็เปิดแลดเซล อ่ำเจอตื้อตัง ก็เปิดคัดเจอ อ่ำเจอ หมุนกามลี เคยยังขอบผ้าแหน่ เคยเป้งขอบลิ้นแหน่อยู่ที่เจอ นะคะเนาะ มันปองว่า อย่าไปเปิดกามนะ โลกยามเออโลกคัดเจอจะไหนกะมันจะว่านี่นะ อ่ำเจอว่า ลาบดีกามดีมเจอ เป็นย้อน เล็ดเซลก้อยนะกะนะ ทำได้ทั้งเปลี่ยนเนาะ ก็เปิดซอกขา อ่ำเจอเปิดมองนะ ก็เพราะซอกขาได้เขาเป็นผู้อ่องเป้ไง อ่ำเจอนั่งให้เปิดมองให้เป็นมาเหมือนจังก้นเคยปอกถินนะ ก็เปิดซอกขาอ่ำเจอเปิดมอง ก็เปิดแลกเซล อ่ำเจอ ตื้อตังก็เปิดคัดเจออ่ำเจอ หมุนกามดี เคยยังขอบ เคยยัง ขอบผ้าแหนเคยเป็นขอบลิ้น ขอบผ้านั่นเหมือนจึงต้องผ้าเขียวนั่นน่ะต้องผ้าเขียวอันอยู่เขาว่า ต้องผ้าเขียวปังเสลีนะนะต้องฝ้านั่นนะ เคยยังขอบผ้าเนี่ยเคยเป็นขอบลิ้นอยู่ที่เจอนะอันนี้เป็นข้อที่สอง สืบอ่านข้อที่สามครับ นกเตเฮ็ดหาง เลือกหา ต้นไม้กิ่งไม้หลีเสจังคอยเฮ็ดหางนะครับ นกเตเฮ็ดหางในเลือกหาต้นไม้หลีกิ่งไม้หลีเฮจังจังคอยเฮ็ดหาง กวนเฮา เตเฮ็ดก็กวนก็เหลอก็ โหลไลต้วยน้ำเจอกวนก็นั่นเสจังคอยเฮ็ดก็นะครับเนาะ แคมกันเนาะ กำไทยเนี่ยเขาว่า นกเตเฮ็ดหาง นะ ผู้จักเลือกหาต้นไม้นะครับเนาะ นกเตเฮ็ดหางเลือกหาผู้จักเลือกหาต้นไม้นะ ขุนนาง เลือกหาพอเรื่องไม่เล่งก็โหลไลหู้น้ำใจ ก็นั่นก่อนนะครับนะคำไทยแต่นะ ในแต่แต้มไว้ว่านกเตเฮ็ดหาง เขาเลิกหาต้นไม้ คนเฮาในตีเฮ็ดก็เผอหลู่ไหลหุ้นน้ำใจก้อนนั้นนะครับ ข้อที่สี่ ผู้ทรงเกียก ยิ่งใหญ่สุด ตั้งเฮ็ด สร้างตัวเจอเต็มชุด นะครับเนาะ ข้อที่ห้า เมื่อในก็เรียกชุด เมื่อนา เตจางเป็น จางเป็นมาผู้ใหญ่ ที่สุด ข้อที่หก ผู้มีกุ่งสิกขาใหญ่ เป็นก็หมอนับย้ำกุ่งสิกขาเปิ้น ข้อที่เจ็ด สังว่าอมีสติจอมจึงปิญญา ก็อัมปา สังเจอว่าอมีสติจอมปิญญาก็อัมปานะเพราะเพราะขัดสติเนี่ยเพราะขัดสติเนี่ยปิญญามันปอมาแหละเนาะก็นั้นเราเลยมีสติพอมีสติปิญญาก็ได้ปอมานะกะ ข้อที่แปด ไม่กด เจ้าเฮ็ดขอ เล็กงอเจ้าเฮ็ดเคียว ก้นเจอกด เอาเจ้า การอำไร ข้อที่เก้า สังวาเตตอ ลอกตาไก่ อย่าลาลี เสือวางตำลง สังเตค่ายโลว่น อย่าเป ยางป้นจัดปานโกห้ามการนะอันเบิ่นก้นต่อไก่เนี่ย ก้นต่อไก่นะ พอวางพิษ ก็ซุ่มเปิ้นก็เปิ้นนั้นเมื่อไปวางเนี่ยให้นับลีๆนะอันนี้เป็นก้นต่อไก่ต่อต่อล็อกตาไก่นั่นครับ ข้อที่สิบเอ็ด หมอจัดการ นาการเย้าจอม ล็อกมือเปิ้น นะครับเนาะ ข้อที่สิบสอง ผู้ปกป้อง ผู้ปกป้อง ปานกลาง เสื้อแห้งเปิ้นเต็มตี นะ ข้อที่สิบสาม ผู้ปกป้องธรรมดา เสื้อน้ำกัดเจ้าเก่าเต็มตี ผู้ปกป้องสั้นสูงเสื้อปลายว่นเปิ้นเต็มตี ข้อที่สิบห้า อ่านก้นให้ออก หมอกก้น ให้ถูกเสื้อก้นให้เป็น ข้อที่สิบหก มือพองเขียวเขาลาดว่า เจ้า หืออาบเต ปองว่า อาบเตเป็นไหนเยา ข้อที่สิบเจ็ด มือพองเขียวลาดว่า อาบเตปองว่าอ่ำมีอ่ำเป็นอ่ำเจอ ข้อที่สิบแปด มือพองเขียวลาดว่า อ่ำ มันเจอพองเขียว ผายการลาดก็เปิดพองเขียวผายการลาดอ่ำตอบ เถียงเผอนะ พองเขียวอันว่านั้น เป็นก้นตัวแตน จุ่มหนึ่งและจุ่มหนึ่งอันเป็นส่งกับจุกันนั้น เมืองหนึ่งและเมืองหนึ่งและเมืองหนึ่งอันเป็นส่งกับจุกันนั้นก้นกูปอกเป็นห้องว่าพองเขียว พองต่างเมือง พองเขียวพองต่างเมืองนะครับเนาะพองเขียวเนี่ยเป็นก้นตัวแตนพองต่างเมือง สิบเก้า มือผู้ยิ่งลาดว่าอ่ำ มันนางเยิงป่องว่าอับเตเป็นนะครับ สาวหนึ่ง มือผู้ยิ่งลาดว่าอับเต ไหนมันนางเคยว่าไรอยู่ ข้อที่สาวเอ็ด มือผู้ยิ่งลาดว่าเจอ อ่ำนั้นไล มันนาง อ่ำเจอนางยิงแปดหลาย ข้อที่สาวสอง ผู้ยิ่ง อ่ำมีทุ่งตอบฮับ ขอความเผยง่ายๆ ข้อที่สาวสาม ปอเตวนการใหญ่ อย่าเสอเจอ ลองเล็กน้อย ข้อที่สาวสี่ ตามุงหันกว่าตีไก่ไหล ก้อยกะ เตอ่ำหันคนตาเจ้าเก่าไหล หมักตาเขาเนี่ยพอเขาด้วยกะไก่ไก่ก็ไหลด้วยกะตึกตาเขาไหลก้อยกะเขาขึ้นด้วยขนตาเขาไหลนะครับว่าเนาะ สาวห้า ผู้สุนโต มุงหัน พร พรมันผลมันข้าวปอด ผู้กัดแขน มุงหันพร พรมันบอกว่าอโจมันอะ มุงหันอนากาศ ข้าวนา อ่า นับยำเสปิ่นเต็ม มน มุน มุนเมืองมอนเหมอ อันนี้เป็นข้อความ คงเป้งคงเป้งอันว่านั่น เป็นคนกัดแขน เป็นผู้มี ตังหู มันเจ้า ยิบซึกนะยิบซึกเป็นคนยิบซึกเจ้าหอคำ เจ้าหอคำเล่าปีนั่นนะเนาะ มันเจ้าเป็นเป็นเป็นคู่ซึกนี่กะเป็นคู่ซึก เป็น เปิ้นฮ้องว่ายอดอัจฉริยะ เป็นผู้กัดแข็งเป็นผู้มีปัญญา โล่งแหลนลักแหลม แลดเซล คู่เตะนะ น้ำดินหินผา คู่ดีๆงามๆมันเจ้าเนี่ยนะผลเตตกเมื่อเหลอ หมอกกุมเดสลงเมื่อเหลอ จะในมันหู้ พอหันนาพอหันนาเปิ้นก็หู้ใจเปิ้นนะครับมันตุ้ยนาเปิ้นก็หู้ใจเปิ้นอ่ะ มันเป็นผู้ กัดแขน พอหันนาเปิ้นก็หู้ว่า หันนาก็หู้ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความมันที่ ครูปังหลายในแต้มมาข้าก็เลยอ่านเนพอมีพี่น้องเขา อ่า เข้มนะครับ ข้อความเจ้ามีทางตั้งนำครับเปิดมุมมอง ผู้กัดแขนผู้ลงแดนเขาเขาปิ่นมาทางนำนำ นั่งฮือแต่แลอาเอาอ่านเนพี่น้องไต้เขา ไต้เขาขาในเป็นคน เสื้อเคยเยอะเป็นคนมีวันเมืองเยอะ คนก่อนนำ ก้อยกะเฮาคา อำไรเห็นปิญญานำ ตั้งหู้เฮาคา หู้อยู่นะก้อยกะ เฮาคาหลู่หู้นำเหลือในกูผายผายกูปายปาย พอเฮาคาหู้กูผายกูปายเฮาคาเตจังจอยกัน ตา เสื้อจัดวันเมืองเฮาคาปอเตขึ้นใหญ่มาสูง หนังหือ คนเมืองใต้เฮาคากูเจ้าคือ ปอแต่เลยขึ้นมาเป็นน้ำหนึ่งเจอเดียวกันอ่อมล้อมพร้อมกัน เหมือนหนังมือปานเจ้าหอคำเสือขันผ้า เจ้าหอคำใต้อุปเปิงวันเมืองนั่นเนาะ เฮาคามุงมองชุดต้องเฮาเมืองเฮากัดเย็น ได้ขึ้นใหญ่มาสูง เหมือนหนัง เมืองไทยวันเมื่อไหร่ค่ะ ข้ามาสูงค่ะข้าก็ วาสนาป้า เอาข้อความอันคู่ปังไหลแต่ไม่เหขึ้นมาต่อไต่ใครเนพอมีพี่น้องเขาค่ะ มาส่งค่ะ